สวัสดีครับทุกท่าน พอดีเราผ่านทาง จาก โขงเจียมนะครับ จะไปเขมราฐ มาถึง บ้าน
เอาไปดู
โนนตาลนะครับ หาดชมดาวแก่งหินงามนะครับ เห็นป้าย แล้วก็ ถ้ามาจาก ทางโขงเจียม เลย 3,000 โบกมาอีกนะครับก่อนจะถึง
พอเนาะ
วัด
จ้ะ
พระโต หรือวัดปากแซงนะครับ พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ ก็เลี้ยวขวาก่อนนะครับ เข้าไป ก็ประมาณกิโลกว่าๆนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะ มาทดลอง ขับรถลงนะครับ ไปที่ หาดชมดาวแก่งหินงามนะครับ แล้วก็ ขึ้นมานะครับ รีวิว การขึ้นลงขับรถนะครับเผื่อใคร ที่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่า จะ ลงไปที่ หาดชมดาวดีไหมนะครับ มีรถ ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ซึ่งรถของเราไม่ใช่รถ โฟร์วินนะครับ เป็นรถ ขับ 2 ก็สามารถขึ้นลงได้นะครับ ไปชมเลยนะครับ ณหาดชมดาวนะครับ ฝั่งประเทศลาว ก็จะเป็นหาดเหมือนกันนะครับ เป็นหาดสวยเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเกาะด้วยเป็นหาดด้วยนะครับ หินรูปลักษณะแปลกตาซ้อนทับกันไปนะครับ ลานกางเต็นท์ก็จะมีเรื่อยๆตามที่เราเลือก จากท่าข้างหน้านะครับ จะมีหนองน้ำนะครับ เหมาะแก่การมาแคมปิ้ง หาดชมดาวนะครับ โรดทริปสำรวจที่กางเต็นท์